ทำอะไรครับพี่พี
วันนี้เรามา unbox นะครับ เป็นตัว photobook นะครับ ที่ได้เปิด pre-order ไปแล้ว แต่ว่ายัง pre-order ได้อยู่นะครับถึง31สิงหาคมนี้นะครับ
ครับ มันเป็นยังไงบ้างฮะ
มันจะรวมของ I Told Sunset About You แล้วก็ I Promise You the Moon ครับเป็นรูปเบื้องหลัง เป็นรูป Exclusive ที่อยู่ใน photobook
ครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่ามันมีอยู่ข้างหน้าเราก็ล้างมือ
ไม่แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เรารับของมาต้องล้างแอลกอฮอล์ไปที่ตัวนี้ด้วยตัว box ด้วย
อย่างนี้เลยเหรอครับอย่างนี้เลยเหรอครับอย่างนี้เลยเหรอครับ
อย่างนี้เลย
ปกติคุณได้ของแล้วคุณเอามือถูอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
เลย
My baby，我爱的电影情节你都实现。跨越了人海找到你，从0到100满分的心是有。
มา
ข้างใต้มันอะข้างใต้มันอะ
ไม่ยุ่ง
เดี๋ยวที่จับกรรไกรก็ต้องล้างก่อนล้างก่อน แล้วคัตเตอร์มันต้องล้างแล้วคัตเตอร์มันต้องล้างแล้วคัตเตอร์มันต้องล้างก่อน
มันจะไปล้างไม่ล้างแล้วก็เลอะดิปึ๊บ เอาต่อมาต่อ อย่างเงี้ยโอเคมันมีขยะใช่ไหม เอาปาก เอาปาก
ก็คิดดูแล้วกันเพราะว่า คนเราอะ รู้สึก รักกันแค่ไหนรักกันแค่ไหน
อย่าฉีดใส่หน้า
ฉีดตอนทำไม
ดูได้มีพลาสติก
นี่ครับ
พอ
ยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้ดูแล้วก็เฮ้ยอันนี้มันมีลายด้วยเนี่ยไอโฟนไอโฟน
ไม่มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้มันมีเป็น detail ตรงนี้ด้วยตรงกล่องถ้าดูลงสายจริงๆนะมันจะเป็นตั้งแต่ sunset จนถึงพระอาทิตย์เลย
Oh my God! Boy, if you don't get
มี flash card ด้วย
นี่อะไร
flash card นี่ flash card ที่เราเขียนลายมือไป
อ๋อ
แล้วมันอยู่ใน flash card
คือเป็นรูป
ใช่เป็นรูป
ซีนแล้วก็ลายมือที่เขียน
เอ๊ะฉลาด
ที่เรามีเนี่ยใช่ มันมีความการ์ดก็คือนี่ของผมแล้วก็เป็นหน้าคือหล่อมากเลยหล่อมาก แล้วก็พีพี
แต่ได้การ แต่ได้การแต่ได้การ์ดพี่ลูคัส
Would you be mine?
แต่ได้การ์ดพี่ลูคัส
ขณะนี้เขาพูดถึงแปลรักกันอยู่ไม่รู้เรื่องเลยขณะนี้เขาพูดถึงแปลรักกันอยู่ไม่รู้เรื่องเลย คุยกัน
มันอยู่ในกล่องมันซีลมาแล้ว
พี่ต่อสวัสดีพี่
อ่ะพี่ต่อ ทำอะไรอยากดู photobook ด้วยเหรอ
ไม่ได้ต้องไปซื้อเอา โอ้ยทีเดียวซื้อ เอามา
แม่
โอ้โหสวยมากหน้านี้
Oh my God! Boy, if you don't get